Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ. Né giùm cái.
โอ้สวยเพื่อนปัดสวยปัดสวย ทีเดียว รับไหมสวย สวยเพื่อน รับไม่โดน อีกทีสวย สถานไม่โดนเมื่อกี้ขอโทษขอโทษ โชว์นี่เฮอริเคนวอล สวยครับ มาแล้วฟิวมาฟิวมา โอ้ใจเย็นนะเพื่อน โดนเหาะแต่ว่ามันจะเขายังไม่อติเราเลยขออนุญาตไม่เข้าก่อน เจติแล้ว ขอโทษลุง ลุงอย่าทำผม เฮ้ย ขอโทษทีครับทุกคน อ้าวเฮ้ยดูแลโอ้ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว นี่กระโดดกระโดด เฮ้ยสวย สวยเพื่อนสวยมาก เจอโอมากระเปกระปรือ หอกไปแต่ว่าโดนคีปแน่นอนแต่ ช่วยเพื่อนช่วยโอเคผมไม่ช่วยละถอยก่อนถอยก่อน ขอโทษ นี่ออกไป ลุงก็ดุเกิน ทำไมลุงดุขนาดนี้ครับเนี่ย หอกไปก่อนนะลุงนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยลุงใจเย็นลุงใจเย็น ลุงเห็นไหมนะอะไรมาแล้วน่ะ หกไปโอเคโดนคนนี้แทน สวยลุง ลุงคนที่หนึ่งสวย ลุง ลุงเข้มเกินไปนะลุงผิดเอง โอ้โหไอหมอนี่ก็เข้มเหมือนกัน ตีในบ้านแบบตีแบบสวยไม่สนป้อม ผมว่าหายามาแล้วผมว่าหายามาแล้ว ผมรอ ฮันแน่ มาละ มาละจังหวะนี้แหละ เอ้ยไม่มาเว้ย ขออนุญาตลี นี่เลยล่างปะทะเดือด โอ้ การเดินไปหาแบบนี้อาจจะมีประเด็นได้ ผมว่าเขาหิวอะ ผมว่าเขาหิว แล้วก็ลุงมาอีกแล้วเลยมึงอีกแล้วเลย ขออนุญาตถอย เอาไว้ลง มิดเฟลลี่เฟลลี่
Thả vô cái mỏ. Tôi có rồng, nhà anh em có lòng.
โอ้ไปลุงสวยปาบปาบลุงเอาเฟดผมละ โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โดนเสียบคาที่เลย
Bỏ, kiếp này coi như bỏ. Rau, rau.
โอ้โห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 ขนาดนี้ก็คือไปครับปาบปาบปาบ โอ้ยผมขอโทษพี่ถ้าพี่จะเข้มขนาดนี้ โชว์ อืออืออือ อือทีนึงสวยอีกทีนึงสวยครับเออมีใครมาใครมาใครมา เฮ้ยไอหนวดด้านล่างไอหนวด ปะทะเดือดอีกแล้ว หกสวยเพื่อนต่อยมา สวยครับ นี่ เฮ้ย
Chúng là khỏi chân ngắn đi bộ khỏi ghê á.
โชว์ ปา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  โดนแล้วโดนแล้วปาบปาบปาบสวย ในนี้ต้องมีสักตัว ไปแล้วเหรอ ไปตอนไหนนี้ ฮะฮะ
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như
ฮะ อ้าวเฮ้ย
sao?
เออกลับมาแล้ว ไอ้หนวดบังอาจอ้าว มีคนรับรักนาย ลุงเล่นกับผมไม่เยอะผมขอรักแค้นตอนนี้แหละ สวย
Alo, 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 dậy đi mấy bạn ơi, alo.
ฮัลโหล โอ้ยเดี๋ยวล่างเหมือนจะมีประเด็นนะ ออกไปโดนไหมโดนไหมไม่รู้เดี๋ยวปลา สวย
Không có ai gà hết, chỉ là do tôi quá mạnh thôi.
พูดอะไรไม่รู้แต่ว่า โอ้ไปโอ้โดนด้วย ผู้ผับไปเลย ผับไปมาพอดี โอ้ยท่ามันเยอะไอ้หมอนี่ท่ามันเยอะโดน สวยครับ สวยเพื่อนปั่นเอาลุงไหลเนี่ยลุงไหลเนี่ย มาในผมนี่ไหล โอ้ไป พอ ทีนึง โอเค โอ้คลิปเข้านะแต่ว่า แบบแต่ว่าปรับ สวย จบได้ สวย วันเร็ววันเร็ววันเร็ว
And I can't believe myself. I never thought that this would be.